เรื่องย่อซีรีส์วายเพียงนาวา
Lover Merman.
เกาะเขน เกาะเล็กกลางทะเลที่ซ่อนเรื่องเล่าลี้ลับมาตลอดหลายชั่วอายุคน ภูริศชายหนุ่มทายาทนักธุรกิจใหญ่ ตัดสินใจทิ้งชีวิตเมืองกรุง มาลงทุนเปิดบาร์ร่วมกับพนา เพื่อนสนิทที่เติบโตมาบนเกาะแห่งนี้ แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในร้าน เขากลับถูกดึงดูดสายตาและหัวใจจากนาวา บาร์เทนเดอร์หนุ่มผู้มีรอยยิ้มอ่อนโยน และเสน่ห์ลึกลับที่ยากจะละสายตา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความหลงใหล แต่คือรักแรกพบที่พร้อมผลักดันให้ภูริศทำทุกอย่างเพื่อได้หัวใจของนาวา ทว่าความรักครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะความจริงที่ไม่มีใครรู้ว่า นาวาไม่ใช่มนุษย์ แต่คือเงือก ผู้ต้องใช้ชีวิตปกปิดตัวตน และทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะต้องกลับลงสู่ทะเล เพื่อรักษาร่างมนุษย์และลมหายใจแห่งเผ่าพันธุ์ เมื่อภูริศพยายามก้าวเข้าใกล้นาวา ความรักนั้นก็สั่นคลอนหัวใจของใครอีกหลายคน นั่นคือพระพาย เงือกรุ่นที่ผู้รักนาวามาเนิ่นนาน ที่พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อผลักภูริศออกไปจากชีวิตของนาวา ขณะเดียวกัน พนาที่จมอยู่ในบาดแผลความรัก กลับค่อยๆ ได้รับการเยียวยาจากปิง เด็กฝึกงานผู้จริงใจและบริสุทธิ์ หากแท้จริงแล้ว ปิงเองก็ซ่อนความลับในสายเลือดไม่ต่างจากนาวา ท่ามกลางความรักที่ก่อตัว ความลับและความจริงกลับโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง เผ่าพันธุ์ที่แตกต่าง ความเชื่อของผู้คนบนเกาะ และโชคชะตาที่ไม่เคยปราณี ความรักของพวกเขาจะนำพาไปสู่การอยู่รอด หรือการสูญเสียครั้งใหญ่ และท้ายที่สุดแล้ว รักแท้จะสามารถก้าวข้ามความต่างระหว่างมนุษย์กับเงือกได้หรือไม่ ความรักที่ดูเป็นไปไม่ได้กำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นท่ามกลางเกลียวคลื่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามชม ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568